ไข่เป็ดต้มจ้ะ แกะ วันนี้จะพามากิน เพียวๆเลยไข่ต้ม ฟองเดียวก็พอ แกะจ้า แกะไข่ต้มกันเลย ไข่เป็ดต้มนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเลย น้ำร่องคอ น้ำซุปเฉยๆ เลิศ มื้อเที่ยงผ่านจ้าทุกคน